ขอโทษนะคะคุณลูกค้าค่ะ ระหว่างฟันกับเล็บเท้าเนี่ยจะต้องตะไบอันไหนก่อนดีคะ
ตะไบเท้าสิคะ
โอ้ยนี่เท้าเหรอคะ
เท้าค่ะ
โอ้ยถ้าเรียกว่าเท้าจะให้เกียรติเกินไปอะค่ะถ้าเรียกตีนก็ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ต้องเรียกส้นตีนนะคะ
เขาเป็นลูกค้าเนี่ยมึงเคยให้เกียรติเขาไหม
แหมให้เกียรติมึงมาดูเล็บตีนเขาดิน่ารังเกียจมากกว่าให้เกียรติอีก
เอาเร็วๆผ้าคลุมหัว
รู้แล้ว เอาไป
อีฟานนี่มาจะตีนมาให้กูทำไมเนี่ย
อุ้ย
มาจะตีนใช่ไหม
ว้ายกูไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามึงจะเป็นคนอย่างนี้ อีกคนไม่มีน้ำใจ อีกคนไร้คุณธรรม อีกคนไม่มีธรรมะไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับใครเลยเวลาโจรนะเขากลับตัวมาเป็นคนดีสังคมยังให้อภัยเขาเลย นี่ผ้าเช็ดตีน กลับตัวมาเป็นผ้าขนหนูทำไมมึงไม่ให้อภัยเขาไอ้คนไม่มีเมตตา
มึงไม่บอกกูมันกลับตัว ดูดิ กลับตัวแล้วเหรอลูก โอ้ มันไม่ได้อยากจะเป็นผ้าคลุมหัวอย่างเดียว
เออ
อยากเป็นผ้าเช็ดหน้า
ค่ะ
นั่นมันมากนะคะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ใส่ขี้มูกใส่ขี้มูก
สั่งจริงด้วย
ได้ พังเลยอุ้ย
นะ
เปิดไปกี่องศาวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเสร็จมันก็ร้องเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะชอบกูจริงเหรอ
อีเค้กอีทอง อีทอง
อะไร
ลูกค้า
ว้ายไฟไหม้อะครับ
โอ๊ยนี่ดอกเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์ทำไมเนี่ย
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ RightComedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ RightComedy
กดไลค์กดแชร์
RightComedy สุดยอดในโลกเพีย